สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สำหรับ อี พี นี้ยังอยู่กับผมจักรีพรหมบริสุทธิ์ เรายังคงพูดคุยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือไฟป่าหมอกควันนั่นเองนะครับ โดย อี พี ก่อนหน้านี้ได้นำเสนอในเรื่องราวของดาวเทียมระบบ Modis และดาวเทียมระบบ Viirs ทีนี้คุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าไอ้เจ้าตัวดาวเทียมสองตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไง นะฮะ นะวันนี้ผมมีความรู้นะครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆมาสรุปให้ทุกท่านฟังนั่นเองนะครับว่า เจ้าตัวดาวเทียม Modis และระบบ Viirs เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานก็ดี คุณลักษณะเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เราจะพูดถึงความแตกต่างของดาวเทียมทั้งสองระบบด้วยกันครับ ตอนนี้คุณกำลังฟัง SPACEBAR by GISTDA เรื่องราวจากอวกาศจะไม่เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ ในเรื่องของความแตกต่างนะคะ เริ่มแรกอยากจะให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันในเรื่องของเวลากันก่อนครับ การโคจรของดาวเทียมเนี่ยทั้งสองแน่นอนว่าเรื่องเวลาจะต้องมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน โดยที่ ดาวเทียมระบบ Modis นะฮะ มีการโคจรรอบโลกเนี่ยสี่ช่วงเวลาด้วยกัน ก็คือช่วงตีสอง สิบเอ็ดโมง บ่ายสอง และสี่ทุ่ม ส่วนดาวเทียมระบบ Viirs นะครับ โคจรรอบโลกผ่านไปที่เดิมสองช่วงเวลาด้วยกัน ก็คือช่วงเวลา เก้าโมงถึงเที่ยง แล้วก็ในช่วงของบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนั่นเองนะครับ อย่างที่สองในเรื่องของรายละเอียดภาพนะฮะ ดาวเทียมระบบ Modis เนี่ยมีรายละเอียดภาพ หนึ่งพัน เมตร และ Viirs มีรายละเอียดภาพ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนั่นเองครับ ด้านความถูกต้องของข้อมูลและค่า Error นะครับ ขนาดเล็กที่สุดของไฟล์ที่สามารถตรวจสอบได้ทางระบบ Modis นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ดังนี้นะครับ ในเรื่องของมุมสแกน ในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เช่น อุณหภูมิ พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ชุมชน เป็นต้นนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของตำแหน่งดวงอาทิตย์ อุณหภูมิพื้นผิวโลก ปริมาณเมฆปกคลุมทั่วไปนะฮะ และในเรื่องของปริมาณควันและทิศทางลมนั่นเอง หรือสถานการณ์อื่นๆทั่วไปนะครับ โดยที่ดาวเทียมระบบ Modis เนี่ยสามารถตรวจวัดได้ทั้งเปลวไฟและความร้อนที่ยังคุกรุ่นอยู่ ไฟที่ไหม้อย่างช้าๆโดยไม่มีเปลวไฟ ที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยของการบันทึกภาพดังนี้ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการถ่ายภาพในตำแหน่ง Near Nadir นะครับ สอง ไม่มีควัน และพื้นที่เป็น Homogeneous Land Surface นะครับ สาม ไฟที่มีขนาดของเปลวไฟประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร ซึ่งเกิดได้ยากตรงนี้ ดังนั้นขนาดของเปลวไฟที่ประเมินจาก MODIS จึงมีขนาดไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณหัวไฟนั่นเองครับ ส่วน Viirs Active Fire Hotspot นะฮะ ตรวจจับไฟที่ความละเอียด สามร้อยเจ็ดสิบห้า และ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร โดยใช้ MODIS Collection สี่ และ ห้า Active Fire Algorithm เป็นพื้นฐาน ส่วนระบบไหนจะดีกว่ากันนั้นขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับ คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่เนี่ยอาจจะนึกภาพตามไม่ออก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่า ดาวเทียมระบบ MODIS เนี่ยครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร หรือ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรนะครับผมคือพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นจุดไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องครอบคลุมพื้นที่ถึง หนึ่งพัน ตารางเมตรด้วยกันนะครับ ส่วนดาวเทียมระบบ Viirs นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร คูณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ อ่ะ ให้นึกภาพเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมด้วยกันนั่นเองนะครับ แสดงว่าดาวเทียมที่ตรวจจับได้เนี่ยจับได้จุดไฟที่มีขนาดที่แตกต่างกันนะฮะ สมมุติว่าในพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตรเนี่ย ดาวเทียมระบบ MODIS สามารถจับจุดไฟได้เป็น หนึ่ง จุด แต่ดาวเทียมระบบ Viirs เนี่ยสามารถจับจุดไฟได้ สองถึงสาม จุดด้วยกันนะครับ ถ้ามีนะ จับด้วย สองถึงสาม จุดด้วยกันในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้ตัวดาวเทียม Viirs เนี่ยมันมีความละเอียดค่อนข้างมากกว่า สามารถจับไฟดวงไฟที่แบบเล็กๆ ในพื้นที่เล็กๆ ได้มากกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับ อย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ MODIS ก็มีข้อดีนะครับ มันอาจจับจุดหัวไฟได้ อาจจะจับจุดที่ควันไฟดับไปแล้วได้นะครับ โดยมีควันลอยฟุ้งอยู่นะฮะ คลุ คลุไหม้อยู่เนี่ยสามารถจับได้ แต่ Viirs เนี่ยก็ต้องเป็นควันที่มีหัวไฟอยู่นะครับ จึงจะมาจับได้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ และข้อดีข้อเสีย แต่ถามว่าทำไมเราต้องนำมาใช้คู่กัน เพราะว่าง่ายต่อการบริหารจัดการนั่นเองนะครับผม ส่วนหน่วยงานไหนจะนำไปใช้ในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ต่อไปนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ทั้ง Viirs และ MODIS นะครับ เพราะว่าทั้งสองระบบนี้มีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยเลยทีเดียวนั่นเองครับผม อยากรู้การนำไปใช้งานว่าจะสามารถนำไปใช้งานด้านไหนได้ เราสามารถติดตามได้จากข้อมูลต่างๆ หน้าเว็บไซต์และ Facebook Fanpage ของทาง GISTDA นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ SPACEBAR by GISTDA ประจำ อี พี นี้ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทางช่อง YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง Podcast ผมจักรีพรหมบริสุทธิ์ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องราวจากอวกาศจะไม่เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป